ปวดหัวด้วย ปวดหัว OC ด้วยเนี่ย เข้าใจครับผมครับ
เนี่ยอยู่ให้เฝ้าก่อนเดี๋ยวปาไปทำงานก่อน
พี่ชายไป training กันแล้วครับ
ว่าไง
ไปแล้วเหรอ
ได้ครับ ตอด
ครับพี่
เนี่ยจำกอซ่าได้ป่ะที่รถพังข้างทางอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อด
<laughs>
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้แก๊งอะไรอะครับ
ไอตอนนี้ไงพี่โนอ่ะตอนถ้าจะขอบคุณพี่โน
พี่ชาย อ๋อพี่โนเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับพี่
ต๊อด ครับผมพี่ชาย
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ครับครับ
โอ้ย
ปวดหัวปวดหัว
ได้มาเจออีกครั้ง
นี่เจอกันนานเลยนะคะเนี่ยคุณต๊อด
ใช่ครับ
เสีย
เอาแฟนพี่โนเหรอครับเนี่ย
ง ลูกเขา
ลูกสาวพี่
อ๋อลูก ดีครับ
หนูอยู่กับเพื่อนกันเดี๋ยวปาไปทำงานก่อนลูก
โอเคครับ
อ๋อพี่มาไม่ได้อยู่
ครับ
JK มันเป็น TC แล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับอยู่ทีซีใช่แล้วก็ไอตอน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
เพิ่งไป trading มาใช่ปะ
ใช่ครับพี่
เจอกันครับน้อง
ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่
ยินดีครับ
ครับครับครับ
ก็คิดถึงครับเดี๋ยว
ครับพี่ไป training
เออได้เจอกันน้อง
เดี๋ยวผมทักไปนะพี่ฝากเติมให้หน่อยนะครับพี่
เออได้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 ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มาได้นะสล็อตผมล็อกไว้ให้คุณหนึ่ง
ที่ไหน
วัด
ถ้ามีอะไรบอกครับพร้อมไปช่วยเสมอ
ได้ครับพี่
ได้ครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับคุณ
ครับ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับโชคดีนะคะไว้เจอกันครับ
แล้ว ถ้าผมอยากเจอคุณอีกอ่ะ
ฮะ
ถ้าผมอยากเจอคุณอีกอ่ะติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ทางไลน์ก็ได้นะคะ
อ่ะขอเฟซหน่อยครับ
ฮะ ขอเลยนะคะ
เอ้ยขอ
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่เล่นไม่ได้
เบอร์09299369เอ้ย
มองไม่เห็นครับนี่
เอ้ยขอบคุณค่ะคุณต๊อด
ครับไปแล้วนะ
ไว้เดี๋ยว add ไปนะคะ
ครับแอดมาได้เลยครับมาพี่กอดก่อน
ได้น้องเจอกัน